บูรณ์ที่สุด สามารถจะสอนโลกทุกโลกได้
เห็นบอกให้ขี่ขึ้นมาคุณไม่ขี่
แล้วก็ตรัสรู้ขึ้นมาได้ด้วยตนเอง
ขี่ไม่ได้หรอกเดินเอาแหละ ปิดสิบแปดใช่ไหมคะ
อย่างนี้เรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ แต่ก็พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเท่านั้นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน นี่ไม่ถึงขนาดนั้นเป็นผู้รู้เรื่องดับทุกข์ได้ก็เรียกเป็นพุทธะพุทธะด้วยเหมือนกันก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ ระดับน้อยๆองค์หนึ่งก็เป็นพุทธะ นี่แหละถ้าว่าพัฒนา สัญชาตญาณได้ ถึงที่สุด ก็จะเกิดเป็นพระพุทธเจ้า
วัดเขาประดิษฐ์
องค์หนึ่งขึ้นมา
เอ้ยวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์
น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ ฟังทีแรกก็คงไม่เชื่อ เพราะถ้าอย่างนั้นก็เป็นพระพุทธเจ้ากันหมดก็จริง พระอรหันต์ทุกองค์เรียกว่าพระพุทธเจ้าได้ทั้งนั้น พระอรหันต์จะมีมากมายเท่าไรเท่าไรก็เรียกเป็นพุทธะพุทธะองค์หนึ่งได้ทั้งนั้นก็เป็นอนุพุทธะ
ขึ้นนี่ปะ
รู้ตามพระพุทธเจ้า ไม่ได้คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมาได้ด้วยตนเองแต่ได้ยินได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เอามาปฏิบัติจนหมดกิเลสหมดทุกข์ได้อย่างเดียวกันเป็นพุทธะธรรมดาทั่วๆไป ไม่ถึงกับเป็นสัมมาสัมพุทธะซึ่งสมบูรณ์และได้โดยตนเอง
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เอาเป็นว่าเรา
เจ็ด แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
มองเห็นชัดแล้วว่าสัญชาตญาณนั่นแหละเป็นเรื่องของธรรมะ
สามสองสามสามสามสี่ สามหกสามเจ็ด สามเก้าสี่สิบ
ที่เป็นเรื่องของธรรมชาติในทุกแง่ทุกมุม
เอ็ดสี่สอง สี่สี่ห้าสี่หก
จะต้องจัดการกับสิ่งที่เป็นธรรมชาตินี้ให้ถูกต้อง
สี่แปด สิบห้าเอ็ดห้าสอง
ให้มันได้รับผลดีที่สุด
สี่ห้าห้าห้าหก
ในการควบคุมธรรมชาติที่มันมีอยู่
แปดห้าเก้าหกสิบ หกสองหกสามหกสี่
ดังนั้นเราก็จะได้กล่าวกันถึงเรื่อง
ห้าหกหก แปดหกเก้าเจ็ดสิบ
สัญชาตญาณต่อไป
สามเจ็ดสี่
ซึ่งในวันนี้ก็จะพูดถึงสัญชาตญาณกับ
หกเจ็ดเจ็ด เก้าแปดสิบ
สิ่งที่เรียกว่าโพธิโพธิ
แปดเจ็ดแปดแปด
แต่ต้องพูดเป็นการบรรยายสั้นๆว่าสัญชาตญาณกับกิเลส
เก้าเก้าสิบ
แต่สัญชาตญาณที่พูดถึงวันนี้ได้ออกมาใน
เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย
บรรยายสองครั้ง
สี่ห้า เจ็ด
จะพูดถึงสัญชาตญาณ
สิบ เอ็ดสิบสอง ร้อยสิบสองขั้น
แนวทางหรือลู่ทางที่แสดงให้เห็น ว่าสัญชาตญาณจะตามโพธิขึ้นมาได้อย่างไร ข้อแรกที่สุดสัญชาตญาณแห่งความรู้ตัวตน
หกห้าเจ็ด ห้าเก้าหกสิบ สอง สี่ เก้า เอ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก ร้อยเจ็ดสิบหกขั้น ร้อยเจ็ดสิบหกขั้นค่ะทุกคน วัดสุวรรณ ประดิษฐาราม วัดเขาสุวรรณประดิษฐาราม โอ้ เล่นเอาหอบ